สวัสดีครับ มาดูวิธีเชื่อมต่อสวิตช์กระดกกันนะครับ เป็นสวิตช์ที่หาซื้อได้ง่ายแล้วก็ออกแบบใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นสิ่งประดิษฐ์กับกล่องอเนกประสงค์ของเราหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าได้ง่ายๆนะครับ เนื่องจากเป็นทรงกลมปกติแล้วก็ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดห้า มิลลิเมตร ก็ใช้ดอกสว่านแบบนี้นะครับ ขนาด ยี่สิบสอง มิลลิเมตร เป็นดอกสว่านกลมเจาะพลาสติกนะครับ หรือเจาะไม้ก็ได้ ลักษณะการเจาะก็จะเป็นประมาณนี้ จิ้มลงไปคว้านเป็นรูปทรงกลมนะครับ แล้วเราก็จะสามารถสวมตัวนี้ลงไปได้เลย ปกติก็จะใช้กับกล่องอเนกประสงค์แบบนี้ หรือเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราออกแบบเองซ่อมสวิตช์อะไรประมาณนี้นะครับ ผมตั้งใจจะเอามาวางในตำแหน่งแบบนี้นะครับ ในการเชื่อมต่อใช้งานของตัวนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ลักษณะการใช้งานลองสังเกตดูจะมีขาอยู่สามขา แต่ว่ามีสองสีนะครับ จะมีขาสีทองซึ่งเป็นขาขั้วลบขา N นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีขาสีออกบลอนสีเงินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสายไฟขั้ว L ขั้วบวกนะครับ ก็แล้วก็ขั้ว แอล หนึ่ง สลับกันได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดไฟเข้าขั้วนี้ก็จะออกขั้วนี้ แล้วก็ขั้วนี้เป็นขั้ว N นะครับ จะได้ต่อไฟขั้ว N ให้ตัวส่องสว่างตัวนี้ด้วยนะครับ ในการเชื่อมต่อก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ผมต่อเปลือยให้ดูแบบนี้ง่ายๆ ผมเชื่อมสาย N นะครับ ซึ่งเป็นสายที่มีแถบสีดำตัวนี้ผมต่อเอาไว้แล้วนะ กับขั้วสีทอง หลังจากนั้นก็สีเงินก็ต่อเป็นสายสีแดงแบบนี้เอาไว้ จริงๆสลับไปมาได้นะครับ แล้วเราก็เสียบเพื่อปล่อยไฟเข้านะครับ สิ่งที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้สวิตช์เปิดอยู่นะครับ ลองสังเกตดูใกล้ๆ การกระดกขึ้น เปิดจะเป็นกดฝั่งนี้ แล้วไฟจะกระดกขึ้นมานะครับ แล้วถ้าเกิดปิดกดด้านบนแบบนี้ ไฟจะบุ๋มลงไปแล้วก็กระดกตัวนี้ขึ้นมา ก็คือปิด ในการเชื่อมต่อใช้งาน พอร์ตสีทองเป็นขั้ว N นะครับ ไฟลบ แล้วก็พอร์ตสีเงินทั้งสองตัวนี้สลับกันได้เนี่ยครับ สลับไปมาได้ ไฟ สิบสอง โวลต์จะเข้าตัวนี้ก็ได้ แล้วออกมาตัวนี้ หรือจะเข้าตรงกลางแล้วออกมาทางซ้ายก็ได้ ได้เหมือนกันนะครับ เปิด ปิด เปิดนะครับ ปิด การใช้งานก็ง่ายๆประมาณนี้ สวิตช์มีไฟสองแรงดันนะครับ ก็คือมีรุ่นสำหรับไฟ สิบสอง โวลต์ที่ผมใช้อยู่ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสวิตช์สำหรับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เช่นเดียวกัน ทั้งสวิตช์แล้วก็หลอดไฟรุ่นนี้ก็มีนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็มี สิบสอง โวลต์ก็มีนะครับ เนื่องจากไฟตัวนี้เป็นแค่ สิบสอง โวลต์ ผมผ่านอะแดปเตอร์มา ก็เลยเอามาต่อทดสอบให้ชมประมาณนี้นะครับ การเชื่อมต่อก็ง่ายๆครับ ลองสังเกตดูง่ายๆตามนี้นะครับ ไฟบวกและลบเข้ามาเหมือนกัน ขั้วลบมาต่อรวมกันที่ขั้ว สีทองนะครับ ขั้วลบของหลอดไฟด้วยมารวมกันตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของขั้วบวกไฟเข้าก็มา ขั้วสีเงิน แล้วก็ออกจากขั้วสีเงินไปหาหลอดไฟก็ประมาณนี้ครับง่ายๆ ถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการรุ่นนี้ก็มีลิงก์ของร้านค้าอยู่ใต้คลิปนะครับ หรือจะค้นหาในช่องทางการสั่งซื้อ Shopee Lazada ก็ได้ บอกว่าเป็นสวิตช์กระดกนะครับ มี สิบสอง โวลต์ แล้วก็มี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ